สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันในภาคการเกษตร หรือ Agriculture Application นะครับ แอปพลิเคชันคือซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถกระทำการบางอย่างได้ตามความต้องการของเรา โดยเราจะพูดถึงแอปพลิเคชัน 2 ประเภทในคลิปวิดีโอนี้นะครับ นั่นก็คือ 1. แอปพลิเคชันที่ทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและโน้ตบุ๊กของเรา เราเรียกกันว่า Desktop Application และอย่างที่ 2 คือแอปพลิเคชันที่ทำงานบนอุปกรณ์พกพาของเรา โทรศัพท์มือถือและสมาร์ทโฟน เราเรียกกันว่า Mobile Application นะครับ โดยเมื่อเรารันแอปพลิเคชัน มันจะทำงานอยู่ภายใต้ระบบปฏิบัติการตลอดเวลา จนกว่าเราจะทำการสั่งปิดมัน และในเวลาเดียวกันอาจมีหลายแอปพลิเคชันที่ทำงานพร้อมกันในระบบปฏิบัติการ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Multitasking นะครับ ในทุกวันนี้ผู้คนต่างใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป และสมาร์ทโฟนแทบจะทุกคน ทำให้แอปพลิเคชันเกิดความสำคัญอย่างมากทั้งในด้านการติดต่อสื่อสาร การทำงาน หรือระบบในบริษัทองค์กรต่างๆ จนมาถึงในภาคของการเกษตรนี้ เราก็นำแอปพลิเคชันมาใช้กันนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเทคโนโลยีมีบทบาทเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น ช่วยให้เราสะดวกสบาย ประหยัดเวลา และลดขั้นตอนในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ ด้านการทำธุรกิจสื่อสาร ไม่เว้นแต่ด้านเกษตรกรรมที่เราสามารถเรียนรู้การทำการเกษตรผ่านโทรศัพท์มือถือ ทำให้เข้าถึงได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา ขอเพียงเรามีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องนึง และอินเทอร์เน็ต และปัจจุบันเรามีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้การจัดการทางด้านการเกษตรเป็นเรื่องง่ายดาย ช่วยให้เกษตรกรในสมัยนี้กลายเป็นเกษตรกรยุคใหม่ หรือ Smart Farmer โดยเกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์และข้อมูลข่าวสารจากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ถูกออกแบบมาเพื่องานทางด้านเกษตรกรรมได้ครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้ผมได้ศึกษาหาตัวอย่างของแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรมา 3 แอปพลิเคชันด้วยกัน โดยมีทั้งแอปพลิเคชันของคนไทยและแอปพลิเคชันฝีมือต่างชาติด้วยนะครับ โดยแอปพลิเคชันแรก คือแอปพลิเคชัน FarmD ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก.กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ เป็นแอปพลิเคชันที่เกษตรกรสามารถใช้ข้อมูลและเทคโนโลยี เพื่อการวิเคราะห์วางแผนในด้านผลผลิตทางการเกษตรที่เหมาะสมได้ด้วยตนเอง แอปพลิเคชัน FarmD ตัว D นี้ย่อมาจาก Design หรือการออกแบบ ใช้แนวคิดการจัดการฟาร์มหรือ Farm Management มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา มีการนำข้อมูลราคาผลผลิตสินค้าการเกษตร ต้นทุนการผลิตสินค้าการเกษตร และผลตอบแทนสุทธิสินค้าการเกษตรในแต่ละจังหวัดมาวิเคราะห์วางแผนการผลิต เมื่อเกษตรกรเลือกผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตรประเภทใดประเภทหนึ่ง บนจำนวนพื้นที่ของตนเองที่มีอยู่ แอปจะแสดงผลปฏิทินการผลิต รายละเอียดประกอบด้วยสินค้าเกษตรกรที่เลือก ต้นทุนการผลิตต่อไร่ ต้นทุนการผลิตรวม และผลตอบแทนสุทธิรวม เกษตรกรจะได้แผนการดำเนินงานตลอดทั้งปี แม้เบื้องต้นจะยังไม่ครอบคลุมปัจจัยอื่นๆ เช่น เงินทุน และแรงงาน เป็นต้น มาต่อในแอปที่ 2 นะครับ แอปที่ 2 ชื่อว่า Plantix เป็นแอปที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทสัญชาติเยอรมันที่แพร่หลายไปกว่า 155 ประเทศแล้วนะครับ โดยแอปพลิเคชันนี้ทำหน้าที่เสมือนเป็นห้องแลบเคลื่อนที่เพื่อใช้วินิจฉัยโรคที่เกิดกับพืช ความเสียหายจากศัตรูพืช การขาดสารอาหาร และแนะนำมาตรการการดูแลรักษา ผู้ใช้งานเพียงถ่ายรูปความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับพืชที่ปลูกทุกซอกทุกมุม จากนั้นระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence หรือที่เราเรียกกันว่า AI ในแอปพลิเคชันนี้จะทำหน้าที่นำรูปภาพเหล่านั้นไปประมวลผลจากฐานข้อมูล เพื่อคาดการณ์ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร พร้อมแนะนำวิธีการแก้ปัญหา ดังนั้นหากมีการใช้แอปนี้มาก ฐานข้อมูลจะยิ่งกว้างและลึก ทำให้การวิเคราะห์ได้ถูกต้องและแม่นยำสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีชุมชนออนไลน์ที่คอยช่วยเหลือในการตอบคำถามให้กับผู้ใช้งานที่ประสบปัญหาอีกด้วย และในส่วนของแอปสุดท้ายนะครับ เป็นแอปที่ถูกพัฒนาเพื่อเกษตรกรโดยเฉพาะคือ Farmbook ของกรมส่งเสริมการเกษตรกร เป็นสมุดทะเบียนเกษตรกรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้แทนสมุดทะเบียนเกษตรกร หรือทบก.ช่วยอำนวยความสะดวกให้เกษตรกรสามารถแก้ไขปรับปรุงตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานการเกษตรอำเภอ เกษตรกรสามารถใช้แอปนี้แทนเอกสารยืนยันตัวตนในรูปแบบดิจิทัล เพื่อรับสิทธิประโยชน์และเข้าร่วมโครงการต่างๆของภาครัฐ เกษตรกรสามารถใช้รับข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบข้อมูลกิจกรรมด้านการเกษตรบนแผนที่แบบออนไลน์ รวมถึงการตรวจสอบสิทธิเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือในกรณีประสบภัยพิบัติ หรือตามมาตรการแก้ไขปัญหาอื่นๆของภาครัฐ โดยข้อมูลในแอปประกอบด้วย 9 ด้านนะครับ คือ 1. ข้อมูลพื้นฐานครัวเรือน 2. สมาชิกในครัวเรือนและการเป็นสมาชิกองค์กร 3. การถือครองที่ดินเพื่อการเกษตร ทั้งที่เป็นของตนเองที่ดินเช่า ประเภทเอกสาร สิทธิ เลขที่เอกสาร และเนื้อที่ตามต้องการ 4. การประกอบกิจกรรมการเกษตร โดยระบุรายละเอียดของประเภทกิจกรรมการเกษตร วันที่ที่ปลูก และวันที่ที่จะเก็บเกี่ยว 5. การเข้าร่วมโครงการของภาครัฐ 6. รายได้ 7. หนี้สิน 8. เครื่องจักรกลการเกษตร และ 9. แหล่งน้ำ ซึ่งจะรวบรวมอยู่ในฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร และนี่ก็เป็นทั้งหมดของแอปพลิเคชันในภาคการเกษตรที่ผมได้หยิบยกตัวอย่างมานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม